ช่างมันก่อนดีกว่าเฮ้ยเหมืองมันกว้างมากๆเลยเนี่ย โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับผมมาน้อยเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Minecraft Hardcore กันอีกเช่นเคยนะครับโดยใน part นี้นะครับเราจะไปอ่าที่จริงอ่ะ part เนี้ยผมจะต้องไปสำรวจเนาะสำรวจพื้นที่ละแวกรอบบ้านนะครับแต่ว่า เอ่อจากสภาพแวดล้อมในตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกเอย อะไรพวกนี้นะครับนะแล้วเผอิญผมไปเจอเหมืองเจอเหมืองเหมือนที่ part ที่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราคิดว่าเราไปอ่าไปสำรวจเหมืองจะดีกว่านะครับนะเออแล้วตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน Texture Pack นะครับนะเออเปลี่ยน Texture Pack ใหม่เป็น Faithful นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับนะอู้ อ้าว คือเมื่อกี้คือคือเมื่อ part คือเมื่อผมเล่น part ที่แล้วจบใช่ไหมครับผมก็ไปหาไก่มาเจอเนาะอ่าแล้วทีนี้มันหาปุ๊บตายเลยนะครับนะโอ้ โถเอ้ย แล้วนั่นอะไรวะน่ะ โอ้โหโอเคครับอ่ะเอาเป็นว่านะล้วนแล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะเป็นเอ่อสิ่งที่แบบว่า อ่าเป็น เป็นเรื่องจริงนะครับนะก็โอเคครับก็ไม่เป็นไรอืม ก็ช่างมันละกันนะครับนะ เออ ก็โอเคครับวันนี้เราก็จะมาลงเหมืองแบบเต็มๆแล้วก็มาดูกันซิว่าเราจะได้ผลประกอบการมากแค่ไหนนะครับส่วนที่ขุดเหล็กผมก็เกือบเจ๊งไปละเดี๋ยวผมขอเก็บเอาไว้ก่อนละกันอ่าอันนี้ก็คือฝั่งซ้าย ต่อไปที่เราจะสำรวจตอนนี้ก็คือจะเป็นฝั่งขวาก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งขวาเรายังสำรวจไม่หมดเลย อ่าโอ้ยโอ้โหดูดูสิอืม อุ้ยทางลงแย่มาก เฮ้ยทางลงแย่มากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปักท็อตก่อนได้ไหม โอเค มาครับก็ถ้าไหนที่มันน่าเบื่อไปเดี๋ยวผมก็ตัดออกเหมือนเดิมมาแหละนะครับนะช่วงไหนที่มันเอาถ่านมีแค่อันเดียวปะโถเอ้ย ท่านผู้ชมดูดิสิโอ้โหเฮ้ยลงลงทางดีๆดีกว่าเว้ย มีทางไหนดีบ้างไหมเนี่ยเออเว้ย เดี๋ยวนะ มันไม่มีทางไหนดีเลย ไม่เคยไม่เคยใจดีกับเราเลยนะในเหมืองเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยไม่เคยใจดีสักครั้งเลยอุ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยเสียงซอมบี้ท่านผู้ชมได้ยินไหม เอาเป็นว่าเฮ้ยเฮ้ยเหล็ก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  ว้าว แจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับนะคือตอนนี้ผมใส่ชุดเกราะผสมนะลูกผสมนะ <laughs> ผมใส่ชุดเกราะลูกผสมเนาะเฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วนี่ไงผมกำลังอธิบายเลยกำลังอธิบายกำลังอธิบายว่ามันเป็นยังไงกำลังอธิบายเลยมาขัดจังหวะก่อน นะก็คือผมใส่ชุดเกราะลูกผสมนะครับนะเป็นชุดเกราะเหล็กแล้วก็ทองนะผสมกันเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดี ว้าวอย่านะมึงอย่านะมึง ตกใจหมดโอ้โหมันอยู่ๆมันก็มาเว้ยมา โอ้ย โอ้ยโอ้โหตีแรงตีแรงมากๆโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม นี่เหมืองนี้มัน มันไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย เหล็กก็เยอะด้วยเอ้ย วู้ว้าวว้าวว้าว creepers creepers no man อืมเฮ้ย ว้าวเอ้ยเกือบไปละ เอ้ยอันตรายมากๆอันตรายจริงๆ ไม่ได้คลิกเบ็ด เอ่มเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขุดไอ้ gravel นี่ให้ลงมาก่อนโอเค อุ้ย มัน เดี๋ยวนะ คือ โหเฮ้ยเหมืองมันกว้างอ่ะ เฮ้ยเหมืองมันกว้างเกินเหมืองกว้างเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะเออผมจะอันนี้อ๋อนี่เรายังอยู่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเห็นเห็นเห็น creeper ไหมโอ้ยแหลกแหลกแหลก มามามาโอ้โหมาทั้งซอมบี้มาทั้ง creeper มากันครบเลยมึง อืม เออระเบิดไปซะ นี่นะครับนะผมก็ใช้เทคนิคนี้ตลอดนะครับเวลาสู้กับ creeper อะไรพวกนี้นะเออไม่ให้แบบว่ามันระเบิดประชิดกับตัวเรานะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มีทางนี้ด้วยหรืออุ้ยเหล็ก อุ้ยเสียงซอมบี้อีกแล้ว ต้องสู้อีกมันใช่ไหมเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยในไงมาละ โอ้โหสองตัวเลยมา มาอุ้ยอุ้ยมานี่สองตัวก็สองตัวเลยครับสองตัวก็สองตัวเลยครับ อืมอืม วู้โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปักคอให้มันทั่วๆก่อนดิ monster ชอบเกิดเว้ยเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแต่ลืมไปเราเล่น hardcore นี่หว่ามันไม่แปลกที่ว่า monster จะเกิดเนาะ เออแต่มันแต่มันก็เกิดถี่เกินอ่ะ เกิดถี่เกินอ่ะเอ้ยยังไม่ทันได้สู้เลยคือมันมันเล่นเราก่อนนะครับนะเออเราก็ต้องแบบสวนกลับมันซะหน่อยนะ คือถ้าเล่น hardcore ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเล่นซีรีส์นี้แล้วมันถี่เกินไปเงี้ยผมก็อาจจะสลับมาตัดเป็นเล่น Minecraft Map บ้างนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้โหลดค้างไว้แล้วนะครับว่าเอ่อมันเป็น map map ผีเนาะอ่าเอ้ยเราไม่ spoil ดีกว่าเราไม่ spoil ดีกว่านะครับว่า map map ที่ผมจะเล่นนี่มันเป็น map อะไรมันไม่มันไม่เชิง map ผีสิมันเป็น map เนื้อเรื่อง เออมันก็มันก็ adventure นี่หว่าแต่คือมันเขาว่ายังไงดีล่ะมันจะมีความแบบ กลิ่นอายอะนะเออเป็น โหเราพูดเรื่อง horror ในถ้ำมืดๆอย่างนี้ก็ก็ก็แอบน่ากลัวใช้เล่นนะเนี่ย เออ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาขุดแร่อุ้ยเหล็กเยอะมากโอ้โหนี่ก็มี lapis ก็ด้วยอุ้ย โอ้นี่ท่านผู้ชมอุ้ยเสียงอะไร อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไกลเกินนะครับคือถ้ามันไกลเกินเนี่ยเดี๋ยวจะหลงนะเออเดี๋ยวเราจะหลง เฮ้ย lapis ขุดด้วยขุดด้วยเราจะไปใช้ enchant นะครับถ้าเราเจอหมู่บ้าน villager นะ เออที่จริงผมผมติดถนัดเรียกว่า เอ็น พี ซี นะแต่ว่าเผื่อผู้เล่นคนใหม่ๆนะครับที่มาเล่นภายหลังก็จะได้ไม่งงนะว่าผมว่าผมเรียก เอ็น พี ซี นี่มันคืออะไรก็คือ villager นะครับคือ เออมันคือชื่อเดียวกันนะครับแต่แค่ว่า เอ็น พี ซี มันจะเป็นชื่อเก่า นะเป็นชื่อเก่านานนมมาละตอนนี้เราได้ได้เหล็กสิบสี่ก้อนนะครับโอ้โหเฮ้ยมันเยอะมากเลยเหล็กอ่ะ อุ้ย มันโอ้โหเฮ้ย โอ้โหสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแล้วมั้งเนี่ยสิบเก้าแล้วโอ้โหเฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนนี่นะครับนะ คือเรามาลงเหมือง เอ่อ เดี๋ยวก็จะ ก็ถามว่าเดี๋ยวสำรวจพื้นที่ jungle ได้ไหม ก็เดี๋ยวอาจจะสำรวจนิดๆหน่อยๆ ถ้าเวลามันพอนะ แต่ แต่ว่าถ้าผมตัดไปตัดมาแล้วคลิปยังยาวอยู่เนี่ย ก็ ก็คงจะ ไม่ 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 เดี๋ยวค่อยแบ่งเอาไว้อีก part หนึ่งแล้วกัน เออ มันจะได้ไม่ยาวเกิน ถ้ายาวเกินเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินนะครับ อ๋อ ลืมไปต้องขึ้นทางนี้นี่หว่า โอเคครับ ตอนนี้เรามีเหล็กทั้งหมด ยี่สิบห้า ก้อน แล้วก็ทองนะครับ ทองก็อย่างมากเอาไว้ craft พวกแบบ เอ่อ อะไรนะ รางรถไฟนะครับ power อุ้ย ไอ ไอ creeper creeper no creeper เอ้ย มาสิ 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 แม่มึง เฮ้ย อันนี้มันทางอะไรเนี่ย นี่มันทางขึ้นเราเนาะ ใช่ไหม เออ นี่ทางกลับบ้านเรานะครับ เออ นี่ไง เฮ้ย มีด้านหลังด้วยนี่หว่า ลืมไป อู้ เฮ้ย มัน เหมืองมันชักจะเยอะเกินไปแล้วนะ เฮ้ย เหมืองชักจะเยอะเกินไปแล้วนะ คือเล่น hardcore นี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเราตายก็ ก็คงต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะ แต่ว่าคิดไว้แล้วล่ะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าผมเล่น Minecraft Hardcore แล้วเกิดตายอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ถ้าตายไวเนี่ย ก็จะได้เล่นสับสลับมาเล่น Minecraft Map ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมได้โหลดไว้แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะ เออ เป็นการตัดจบไง เป็นการเปลี่ยนซีรีส์แบบฉับพลัน เพราะว่า hardcore เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะ อย่างฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยเขาเล่น โอ้ เป็นปีเลยมั้ง ห้าหกปีมั้ง แล้วเขาเกิดตายอย่างเงี้ย โอ้โห แม่งน่าเศร้ามากๆอ่ะ <laughs> คือถ้าผมเล่นมาอย่างนั้นอ่ะ แล้วผมตายอย่างเงี้ย ผมก็โอ้โห หุ้ย skeleton ข่อยได้ยิน ใช่ไหม ช่างมันก่อนดีกว่า เฮ้ย เหมืองมันกว้างมากๆเลยเนี่ย โอ้
Oh, hell no!
โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ผมร้องลั่นเลย ผมวิ่งมาผมลั่นเลย โอ้ย ตกใจ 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 โอ้โห โอ้ย อกอีแป้นจะแตก คือมัน อื้อหือ มันตื่นเต้นอ่ะ มันแบบ มันตู้มอ่ะ คือมัน คือผมวิ่งมาผมไม่เห็นไง มันมืดไง คือไม่รู้ว่าจอท่านผู้ชมมันจะเห็นไหมนะ แต่ว่าคือของผมเนี่ย มันปรับ เอฟ โอ วี ด้วย แล้วก็ปรับอะไรก็ไม่รู้นะ เออ มันเลยทำให้แบบ <laughs> คือผมไม่ทันเห็นอะ ผมรีบวิ่งมาไง จำไว้เลยถ้าเล่น hardcore เนาะ ผม คือผมต้องแบบไม่รีบวิ่งอ่ะ เออ แต่ เออ แต่ผมก็พูดไปแล้วมันก็ ก็ ก็แก้ไขไม่ได้ เพราะผมก็เพิ่งวิ่งมาเมื่อกี้นี่ เฮ้ย แต่มันรู้สึกว่าปรับ เอฟ โอ วี นี่รู้สึกจะวิ่งเร็วขึ้นนะ หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาวะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวนะ ลงไปตรงนี้สักหน่อยมา ผมจะยังไม่ย้อนกลับไปเนาะ ถ้าเราลงไปมากกว่านี้ มันจะเป็นพวก หินย้อยนะครับ เฮ้ย แต่เมื่อกี้กูเห็น creeper อยู่นี่หว่า เออ แต่ช่างมันละกัน เราอาจจะหลอนไปเองนะครับนะ เราอย่าคิดมากนะครับ นี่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  อ่า ดีนะ ผมไม่วิ่งไปอ่ะ โอเค thank you นะครับนะ อุ้ย เหล็กนะครับนะ ก็ขุดๆไปนะครับ ได้ของดีนะ อุ้ย ยี่สิบหกก้อน เอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เอ้ย แต่ดีแล้วนี่ ดีแล้ว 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 นะครับ เฮ้ย แถวนี้มีมีตัวอะไรซ่อนไหมนะไม่มีใช่ไหม <laughs> จะจุจุทำไมนะ ซอยจุหรือไง เหล็กนี่คือเอาตรงๆนะผมสามารถคราฟได้แบบว่า คราฟชุดเกราะเหล็กได้แล้วอ่ะ เออ แต่ว่าก็นั่นแหละนะก็ยังไงก็เดี๋ยวจะ เอ่อค่อยขุดค่อยไม่ใช่ค่อยขุดดิค่อยคราฟเป็นชุดเกราะเหล็กทั้งตัวดีกว่านะผมว่าผมรู้สึกว่า เนี่ยไหมชุดเกราะทองมันจะพังง่ายกว่าเนาะเออแต่มันดีที่ว่ามันมันมี enchant ดีไงเออทนสามอะไรเงี้ย อืมที่จริงถ้ามี protection น่าจะดีกว่านี้นะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็อย่าโลภมากนะครับเดี๋ยวเราก็ยังไงก็ต้องไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะผมขอเรียก เอ็น พี ซี แล้วกันนั่นแหละนะครับแล้วเราก็ค่อยแบบว่าไปแลกนะแบบว่าแลกพวกหมู่บ้าน <laughs> ไม่ใช่แลกหมู่บ้านสิแลกหนังสือ librarian ไง librarian ไงบรรณารักษ์อ่ะเออเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละนะครับอุ้ยท่านผู้ชม อุ้ยตันแล้วตันแล้วโอเคโอเคถ้าเราสำรวจแล้วตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มเลยนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องมาเสียเวลาเดินจะได้ไม่ต้องแบบภาวะพะวงไงเออว่าแบบเอ้ยเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ สี่สิบเอ็ดก้อนโอ้โห เฮ้ยยังมีด้านบนนี้ว่ะผมลืมไปผมลืมขุดเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นดีๆก่อนได้ไหมผมบอกเลยนะครับว่า อี พี นี้นี่คือได้ใช้โล่แบบคุ้มค่าจริงๆนะคือผมไปคราฟมานอกรอบไงอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ลงมาสำรวจนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่า น่ากลัวใช้ได้ <laughs> โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะตอนนี้ถ่านเรานี่ได้มาเป็นชุดแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหจะเอาไปทำไมเยอะแยะวะเป็นโรงเผาถ่านหรือยังไงวะเนี่ยเออเออ เออ มาครับมาครับนี่นี่นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดอะไรวะ อืมมาครับมาครับ นี่เราไม่สนใจนะครับกาเวลนะครับจะร่วงใส่หัวเรายังไงก็ช่างหัวมันนะครับ แต่ถ้ามันหล่นใส่หัวเรานี่ซวยเลยนะเนี่ยเฮ้ย อ๋อ มันก็มาโผล่ตรงนี้นี่หว่าเออมันก็เชื่อมกันเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแมงมุม ช่างมันช่างมันช่างมันเราอย่าไปแคร์มันนะครับเดี๋ยวเราจะหลอนเอาซะเองนะครับนี่ขุดไป เราคอยสังเกตจากมุมขวานะครับว่า มันจะมีอะไร มันจะมีอะไรให้ตื่นเต้นหรือเปล่านะเอออุ้ยอันนี้ก็มีด้านบนเว้ยใช่ไหม โอ้ดีนะตาดีมาเจอเฮ้ย โอ้มันมีพื้นที่ใหม่ มันมี new zone เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสำรวจถ้ำนี้จนกว่าท็อตผมจะหมดแล้วกันอืมน่าจะน่าจะดีกว่านะ โอ้ยค่อยแบบ ผมแบบเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจนอกรอบน่าจะดีกว่าหรือไม่ก็แบบว่า ตอนอีกทีนึงมาสำรวจอีกทีนึงก็คือตอนที่ว่าเนี่ยครับอะไรนะเราเราได้ลงไปด้านล่างอ่ะตรงตรงน้ำตกอ่ะเออจำได้ใช่ไหมอ้าวสุดท้ายมันก็วนมานี่นี่หว่า ใช่ไหม โอ้ เฮ้ยถ้ำมันจะ มันจะมากเกินไปละ <laughs> เฮ้ยเยอะเกินแล้วเนี่ย เฮ้ยมันได้เหล็กมาเยอะเกินแล้วเนี่ยเนี่ยตะชุดแล้วเนี่ยโหด้านบนก็มีอีกไอ้เหี้ยสุดยอดอ่ะโอเคอ๋อมันเป็นถ้ำวนเนาะโอเคถ้าทางไปต่อก็คืออันนี้โอ้โห ว้าวอุ้ยหัวใจหัวใจของพี่ หัวใจของพี่มันช่างจะ ช่างจะ โอ๊ย โอ้โหเกือบไปแล้วกู โอ้ย ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะทำเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ขอขุดลาพิษไปย้อมใจแล้วกันโอ้ยโอเคครับท่านผู้ชมครับผมไม่อยู่แล้วครับ ผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วที่เนี่ยไม่เอาแล้วอ่ะไม่อยากไม่อยากไปแล้วอ่ะไม่อยากอยู่แล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ดิต้องต้องอีกทางนึงเออไหนวะ เฮ้ยทางไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นะครับ ผมไม่อยู่ละ <laughs> ผมชิ่งละผมไม่อยู่ละ น่ากลัวเกินทำเนี่ยโอ้โหเฮ้ย สุดยอดจริงๆอ่ะสุดยอดไปเลยทำเนี่ย นี่ไงทางกลับบ้านเราเจอแล้วอุ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ อืม โอ้ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยตากไปดีกว่าไปดีกว่าเว้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้น่ากลัวเกินโอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะมาทำไมกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหข้างนอกนี่ มืดแล้วนี่วาโอเคเดี๋ยวเรานอนก่อนละกันนะครับเอชเอชเอชนี่นะครับนะเออผมก็ไปแปะพวกแท็บลงแท็บดอแล้วพวกนี้นะครับแล้วก็ห้องใหม่นะครับให้มันแบบว่า เออมันดูแบบมีพื้นที่เยอะขึ้นหรือน้อยลงวะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนละกันโอ้โหเหล็กเหล็กมึงเยอะมาก <laughs> เหล็กมึงเยอะมากเอออ่ะเผาแม่งให้หมดเลยอ่ะ นี่นะครับแล้วก็มา เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนพื้นหน่อยนะครับนี่ตรงนี้นะครับให้มันเป็นหินให้หมดเลยที่แรกผมกะจะปล่อยให้มันเป็นดินนั่นแหละแต่คิดว่าเอ้ยมันไม่สวยว่ะนะครับ เออหรือหรือว่าเป็นหินมันก็ยิ่งไม่สวยกว่าเดิมวะ เฮ้ยแต่ช่างแม่งไอ้เนี่ยอะไรนะตามใจคนตามใจคนแบบทำเออปลูกเรือนตามใจผู้อยู่อ่ะอ่านึกออกไหม อันนี้อันนี้มันเป็นดินมัน อ่ะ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 เอาอย่างนี้ละกันอ่ะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม เออเนาะ ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็เป็นเปลี่ยนเราจะขึ้นถ้าขึ้นจากแท็บดอมานี่ก็คือเป็นหินเลยแล้วกัน อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ไง เอออย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อ่าอันนี้ก็เป็นไอแท็บดออีกอันหนึ่งเนาะ โอเค อ่า เอาให้มันเป็นหินให้หมดเลยนี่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 เออ ไอประตูนี่ก็ด้วยอ่ะ อืมอืมเอาเป็นหินให้หมดเลยอ่ะ นี่นะครับอืม โอเคอันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ด้วยอ่ะ เปลี่ยนเป็นหินให้หมดอ่ะอ่ะ นี่ โอเค อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ด้วยหุ้ย หุ้ยท่านผู้ชม ได้ยินเสียง Enderman warp อ่ะท่านผู้ชมได้ยินเปล่า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ชักจะน่ากลัวแล้วนะ ผมจะผมจะกลัวอะไรกับเกมเหลี่ยมๆอย่างงี้วะเนี่ยโถ่เอ้ยโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามา เอ่อคราฟไอเขาเรียกว่าอะไรนะท็อต นะครับเพื่อจะเอามาทำเป็น เอ่อเขาเรียกว่านะแสงนำทางนะครับอืมนี่น่าจะน่าจะพอแหละ อ่ะ นี่นะครับเราจะสำรวจด้วยทั้งหมดท็อตแค่ชุดเดียวนะครับอ่านี่สำรวจด้วยท็อตแค่ชุดเดียวพอนะครับ บอกเลยแค่นี้พอแล้วนะ ส่วนเหล็กก็โอ้โห จะเอามาทำไมก็ไม่รู้เยอะแยะอ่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 ะโอเคครับไปเฮ้ยเดี๋ยวเราไปลองใช้ทางลงใหม่กันดีกว่านะครับนะนี่ ห้องนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะเอาไว้ทำอะไรนะก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้คิดอีกทีหนึ่งแล้วกันเฮ้ยอ้าวยังมียังมีไอ้นี่อยู่นี่ว่ายังมีเหลื่อมๆอยู่เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่ได้ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องอย่าให้เหลือนะครับ โอเคนะครับเราอย่าให้มันเหลือนะครับนะเราเอาให้มันหินให้หมดเลย อ่าโอ้โห แม่ มันช่างโล่งตาโล่งใจเสียเหลือเกินนะ อึชอึชนี่นะครับส่วนเถาวัลย์เนี่ยผมปล่อยให้มันแบบว่ามันเลื้อยตามธรรมชาตินี่เลยนะครับนะเออจะได้สวยๆเนาะ โอเคครับ นี่ผมผมวางเสาบ้านผมวางเสาบ้าน ดูดิเสาบ้านโคตรแบบโคตรประหลาดอะดูดิเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยดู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 ไอ้นี้ดูไอ้นี้ มันเหลื่อมอย่างเงี้ย เห็นไหมโคตรขัดใจไหมขัดใจเนาะอ่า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  คือมันถ้ามันไม่มันไม่มันไม่อะไรยังไงก็นั่นแหละนะครับนะ เอ้ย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 นี่นะครับนะไอไอดินที่เหลือก็ อืมอืมนี่อ่านี่มีหินอยู่ นะครับนะขอหน่อย นะครับนี่เราจะเอาให้มันเป็น เอาให้มันเป็นหินให้หมดเลยอ่า โอเคอ๋อนี่ไง นี่นะครับนะอู้เปลี่ยน texture pack สวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนะพอเราเปลี่ยน texture pack ใหม่เนี่ยโอเคครับไปเราไปสำรวจพื้นที่กันดีกว่านะครับโอเค ดูซิแถวนี้มัน โอ้ ผมชอบไอตูประตู Nether นี้มากเลยอะไหนวะประตู Nether กูอยู่ไหนวะเนี่ยอืมอืมอืมเนี่ยโอ้โหเนี่ยน้ำตก โอ้โหมัน โอ้โหทำไมบอกนึกว่าแบบนึกว่าอยู่แก่งคอยเนี่ย จั่วไปเนี่ยผมก็กะไว้ว่าจะทำฟาร์มอยู่นะเออผมเห็นชุด sugar cane แล้วนึกได้แต่ผมก็ยัง <laughs> ผมก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับว่ามันจะยังไงเนาะก็โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาทำแล้วกันนะนะขี้เกียจตอนนี้นะขี้เกียจ นี่ประตู Nether เราอุ้ยเนื้อซอมบี้เก็บสักหน่อยนะครับสุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆอยู่ๆก็ได้มาอย่างงงเออเว้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมันแบบว่ามันเป็นเรื่องของแบบอืมเขาเรียกว่ายังไงนะ ของโชคเนาะมันเป็นเรื่องของโชคชะตานะที่ทำให้เราแบบว่าได้ ได้ของมันคือมันพอดีพอดีเลยเออมันแบบมันอะไรจะดวงดีขนาดนี้ แปลกไหม ว่าแปลกนะ โอเคครับอ่ะไม่พูดทำเพลงละไปเราไปด้านหลังกันเลยดีกว่าครับนี่นี่นี่เราจะไปทางนี้กันนะครับปึ๊บไปครับไปครับไป อู้นี่ก็มีถ้ำนะ โอเคครับโอ้โหแหลกแหลกแหลกมากแหลกมากท่านผู้ชม โอเคปะผมไม่ได้เตรียมเตียงมาด้วยนะเนี่ยผมแค่กะจะสำรวจเฉยๆว่าพื้นที่ด้านหลังนี้นะครับมันเป็นอะไรเนาะคือมันพื้นที่ generate ใหม่เนาะอุ้ย อ๋อนี่มันป่าไม้อันนี้นี่มาผมคือเมื่อก่อนผมชอบเรียกว่าต้นยูคาลิปตัสเนาะแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะมันมันเป็นชื่อไอ้อะไรวะ เออเออผมก็ลืมไปละช่างมันเถอะนี่ครับนี่ครับ อู้มีแกะ แกะหลากสีเลย ว้าวมีแกะสีชมพูไหมไม่มีนะครับแกะสีชมพูไม่มีนะ เออ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตามหาไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่นะครับนะเราก็จะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยนี่ ถามว่าที่เรามาสำรวจนี่มาสำรวจเพื่ออะไรนะเผื่อจะได้แบบว่าเจอทรัพยากรใหม่ๆอะไรที่มันแปลกๆตาเนาะ มันเป็นเรื่องที่ไม่เลวเลยนะเนี่ย อืมโอ้โห โอ้ยไก่เจ้ารู้ไหมว่าญาติของเจ้านะโดนฟ้าผ่าตายไปเมื่อกี้เอง <laughs> คือมันโอ้น่าสงสารนะ <laughs> อยู่ๆมันก็ตายอ่ะเออผมเพิ่งแบบเอ้ยผมกะว่าจะแบบว่าให้ไอ้เจ้าไก่นี่มาเป็นแบบว่าตัวละครในในนี้ด้วยนะแต่ผมก็คิดไว้ขึ้นมาแล้วเออมัน มัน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 ก็ก็ช่างมันช่างแม่มันละ ช่างแม่มันละมันมันโดนมันโดนเผาตายก็ก็ช่างมันละไม่สนละ นะครับ เดี๋ยวนะถ้าเรามาอย่างนี้มันจะมันจะมองเห็นไหมเนี่ยเออเว้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดินลัดขอบเอาอย่างนี้นะครับอืมอืมเดี๋ยวนะเฮ้ย อย่างนี้ดีกว่าอ่า แล้วก็ว่ายน้ำข้ามไปเลยครับอู้ช อืม ว้าว พื้นที่นี้มันอะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันไกลเกินเดี๋ยวเรามองเห็นไม่เห็นท็อตเดี๋ยวเราอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอิชโอเค ไปครับไปครับไปกันต่อ ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับตอนนี้ มันมีแต่ป่าแบบไม้ขาวล้วนนะครับก็ ก็ถือว่าสวยงามดีครับสวยงามดีไม่ไม่แย่เท่าไหร่อิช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  มันเหมือนเดจาวูไหม มันเหมือนเดจาวูเลยเนาะเรามาอยู่ป่าขาวเหมือนกันแล้วเราก็เจอเหมืองด้วยเนี่ยเออมัน คิดถึงแมปเก่าเหลือเกินนะครับนะ <laughs> ถ้าเราเดินตรงไปอย่างเงี้ยเราน่าจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้โผล่ออกนอก พื้นอะไรนะเขาเรียกว่าไงนะเฮ้ยชิบหายละ หมดแต่พูด โอ้อยู่ซะไกลเลย เห็นเห็นเห็นกันอยู่แล้วมั้ง เอออ่ะ โอเคครับ ก็นั่นแหละ เออ เฮ้ยโอเคเราเลือกเราเลือกเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะมันเป็นมันเป็นเกาะเฉยๆอะ อย่านะอย่านะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่ไหมนี่ใช่ไหม อิชลงมาแล้วครับ ตอนนี้ อืมโอ้มันเป็นทะเล โอ้ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยนี่หว่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมันเป็น อย่าบอกนะว่ามันเป็นเกาะจริงๆอ่ะ <laughs> เอ้ยแต่เป็นเกาะนี่คือเราต้องใส่เราต้องเปลี่ยนทิศทางแล้วนะเนี่ย เออ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปักทอดแถวนี้ให้หมดเลยแล้วกันจะได้รู้ว่าเราเคยมาแถวนี้แล้วนะครับหึ โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่มัน อลังการงานงานสร้างมากครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาละเอ้ยเอ้ยเกาะนี้ไม่ธรรมดาละผู้ชม นะโอ้ยท่านผู้ชม เกาะนี้ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยนี่สวยมากเลยเนี่ยมีเห็ดแล้วก็มีไอ้บึงน้ำอย่างเงี้ย เออเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย อืม เฮ้ยเฮ้ยเกาะนี่มันทำไมมันมีหลาย biome จังวะมีทั้ง biome ดอกไม้มีทั้ง biome jungle biome เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะผมขอกด เอฟ สาม ก่อนนะครับนะเวลาเช็คโอ้โห เออคือถ้ามันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยนะเราก็แค่ปรับ จี ยู ไอ scale นะครับให้มันเป็นอย่างนี้อ่ะโอเค โอ้โหตกใจหมดเลยนะครับโอเค ตอนนี้เราอยู่ biome Dark Forest นะครับตอนนี้อ่าเออผมก็ลืมชื่อเนาะเล่นมาตั้งนาน เล่นมาตั้งนานเสือกลืมชื่อเฉยเออโอ้ยเอ้ยนี่มันเป็นชาวโอ้ ยสวยงามนะเนี่ยไม่ธรรมดา อุ้ยอุ้ยลั่นลั่นลั่นโทษโทษ อ้าว คือทั้งไบโอมมันมีแค่นี้เหรอหรือยังไงวะ อันนี้ก็ฟักทองเนาะ เอออ่ะโอเคไม่เป็นไรก็มีแค่นี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงก็คือตอนถึงบ้านเลยละกันนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นะครับผมไปหนี skeleton มานะครับอือ ถือว่าน่ากลัวเอาเรื่องเลยครับเวลากลับบ้านเนี่ยโอ้โหผมลืมคิดเลยนะครับว่าแบบโอ้กลับบ้านมันอันตรายมากๆนะครับตอนนี้โอ้ยวิ่ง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 ละโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น มันจะตื่นเต้นอะไรวะแต่คือมันเราเล่นใน hardcore นะมันจะมี monster เกิดระดับพระกาฬเลยนะครับคือแบบโอ้โห creeper สองตัวโอ้โห วิ่งสิครับพี่น้องโอ้ยอย่า อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ขอกลับบ้านก่อนเถอะว่าขอกลับบ้านก่อนเถอะสาธุสาธุ สาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือตอนนี้ผมวิ่งแล้วผมไม่สนหลอดอาหารแล้วตอนเนี้ย เออเฮ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไง ไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บค่อยๆลงค่อยๆลงไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวถลายเดี๋ยวถลายดินแล้วเจ็บนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับมาถึงตรงชายหาดนี้แล้ว กระโดดลงน้ำเลยครับจุ๊มอือ หายใจไม่ออกจะพาก ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยเอ่อ ขอดอกไม้ด้วยแล้วกันไปแล้ว เมื่อไหร่มันจะถึงบ้านไหมเนี่ยไกลจังวะเนี่ยฮะไอตอนเดินมาไม่คิดไอขากลับเนี่ยแหละโอ้โหคิดหนักเลยโอ้ยโอ้ยเราจะถึงบ้านแล้วเนี่ย เราจะถึงบ้านโอ้โห เฮ้ย อุ้ย creeper สองตัวอีกแล้วโอ้โหทำไมมันมาเป็นแพ็คคู่เลยวะฮะโอ้โหซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะไอ้ห่าเอ้ยเฮ้ย อือหือ โอเคครับ ก็ใกล้ๆถึงบ้านละก็ไม่น่าโอเคบ้านเราเจอแล้ว โอ้ยบ้านโอ้ยแต่จะว่าไปผมลืมปักไฟบนนั้นนะเนี่ยคือท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมน่าจะรู้นะครับคือหลังคาถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะมันแบนอย่างนั้นน่ะ มันถ้ามันมืดๆอ่ะมันจะมีโอกาส monster เกิดนะอุ้ยชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมไม่ได้ปัก โอ้โหเหล็กยังปิ้งไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ก็ก็มันก็ไม่น่าเสร็จง่ายๆอ่ะเพราะมัน โอ้ยพอพอก่อนพอก่อนพอก่อนอ่ะเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยวเยอะเกิน โอ้ยเยี่ยไปนอน ว้าว โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ก่อนละกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะสั้นหรือไม่สั้นวะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ว่าไปลงเจาะลึกในถ้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปสำรวจพื้นที่นะว่ามีแบบมีไบโอมอะไรบ้างจะให้เราแบบว่าหาทรัพยากรได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ใน part หน้าละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ